Action
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้
เราจะพาท่านมาพบกับ
เราจะพาท่านมาครับเอ้ยไม่ใช่เราจะพาท่านมาพบกับ <laughs> รายการ
ไม่ได้เมาใช่ไหม
จันทร์พันดาว
จันพันดาว
วันนี้มีดาวล้อมดวงเต็มดวง เต็มไปหมดท้องฟ้า
ดาวหลอดดวงเต็มดวงเลยหัว
เต็มพระจันทร์ไง
เอออะ
ล้อมเต็มพระจันทร์เต็มดวง
เออ
วันนี้เป็นหลังจากวันลอยกระทงที่เรามาทริปวันที่สอง
ค่ะ มากับน้องน้องอะไรคะน้องน้องอะไรคะ
น้องปุ้มปุ้ยเอ้ยไม่ใช่ น้องอะไรเนี่ยน้องฝน
โอ้ยเยอะถูกตั้งโทรศัพท์ก่อน
น้องฝน MAE
ค่ะ
16วันนี้เป็นจันทร์พันดาวที่ รู้สึก มาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศ
ตั้ม
ตามกัน
ท่ามกลางธรรมชาติที่มันสุดยอดมาก
อันนี้กล้องสองกล้องสอง
ค่ะ
กล้องสองโอเคเทค
กล้องสองมีแฟลชด้วย แอบดำ
โอเค
โอเคค่ะนั่นแหละค่ะเออขอไฟขอไฟ
วันนี้เราอยู่ ท่ามกลางธรรมชาติและก็หิ่งห้อย
ค่ะคือจะทำมึงจะทำอะไรต่อไปคะเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะเสร็จสักทีเนี่ย
โอเคโอเค
โอเคค่ะ
เมื่อไหร่จะเข้าเรื่องคะ
วันนี้
ค่ะ
จะเปิดเลิกหรือว่าแต่ไม่ดี
เรามาต่อ
เอาเร็วสิจะทำอะไร
ขอ จะจิตระเบิด
จะ ท่านประธานในวิธีท่านวันนี้เชิญท่านรมตมานะคะท่านรมต ท่านรมตจะทำการเปิด เฮ้ย
คาดว่าไฟมันจะ ด้านนะคะ
มึงจุดใหม่สิ เฮ้ย
ดูได้
ท่านรมตกลัวอะไรนักหนาวะมึงเข้าไปอีกสิ
เฮ้ยกูก็ทางข้างล่างยังไม่เดินทำยังไงนี่
มอง
สวยงามค่ะสวยงาม
มันไม่ติดไป เบาๆ
เย้ ทำการเปิดพิธีแล้วนะคะ
ครับต่อไปก็เป็นการเปิดเข้าดูสู่งานครับงานวันนี้ก็มี2ชั้นนะครับ
ค่ะ
งานชั้นแรกนี่เป็นงาน private to
ค่ะ
people
Private to people yeah
under under คือข้างบน ข้างบนนี้for
ค่ะ
free people
For see people พาเยี่ยมชมเลยค่ะ
ไปเฉยเลย
โอเคค่ะ
โอเค
อย่ามาเดินทางกูเลยตก เมาปะล่ะ
ไม่ได้
ทางนอก
อ่ะเข้าค่ะท่านประธานเข้าเลยค่ะ
เข้า
พาเข้าค่ะเข้ายังไงคะ
มาตองเงินเดือนเป็นแสน
เข้า
ค่ะเข้างานนะคะ
อ่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับนี่คือ
สัมภาษณ์นะคะ
แล้วไปอ่ะ
สัมภาษณ์ รู้สึกยังไงครับกับทริปนี้ครับ
อ๋อไม่รู้ รู้สึกเมามากเลยครับเมา
รู้สึกเป็นไง
รู้สึกเมาดีครับ
เมาดี
เมา
คนนี้คือใครคะท่านรมต.
คนนี้คือใครครับ
ผมครับ
ครับ
อะไรอ่ะ
เป็นใครอ่ะ
เอาคิดอยู
ผมเป็นใคร
่
ผมเป็นใครผมไม่รู้อ่ะ
ผมเป็นใครผมไม่รู้
ไม่รู้ผมเป็นใคร
นับสิ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
นั่นไง มาแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าฉันเป็น
ว่าฉันเป็นใคร
60
ใคร
จบ
เอายังแนะนำไม่หมดเลยค่ะ วันนี้มีใครบ้างคะ
อันนี้คือชั้นแรกนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผู้กอง
ท่านผู้กองยอดรักไม่ใช่ ยอดรักของผมไม่ใช่
มันได้ตรงนี้แหละ
เยอะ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 
อย่าเอาเฟซนะ
อันนี้คืออยากได้ใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ
อยากได้ใช่ไหมคะ
ไอ้นี่สิ่งคืออะไรนะเป้าหมาย
เอามึงนอนเลยเข้าไปเลย
เป้าหมาย
คือจุดประสงค์หลัก
ค่ะที่มาวันนี้
ที่มาวันนี้
อ๋อ
ถ้าวัตถุประสงค์หลักไม่มานี้กูจะไม่มา
พอโพส
proposition
ค่ะ ซิมเป็นใครซิมค่ะ
ซิป
เทมันดิ
ซิปนี่คือเมียน้อย
เทมันดิ
เมียน้อยแล้วมันต่อ
นี่คือเมียน้อยรมต.
โอเค อีกหนึ่งสมาชิกนะคะ
อีกหนึ่งสมาชิกนี่คือใครครับ
ไปอีเจ๊
นี่คือใครครับ
อีเจ๊ขาใหญ่
แนะนำตัวแนะนำตัวผู้ท่านผู้ชมหน่อยครับ
ไม่ แต่ว่าจุดไฟใส่เขา
ควายเลยควาย
ไปทางอื่นไป
ปวดเหตุนะครับ
ปวดเฮด
ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับ
ขอจบรายงานโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ